วันนี้วิ่งลองรันเราก็เลยมาเจอกันที่ทะเลสาบอีกครั้งนะครับ วันนี้ มีเรื่องจะมาแบ่งปันหรือแชร์ ขอตั้งชื่อเรื่องว่า อุปสรรค มีไว้พักชั่วคราว ประมาณนี้นะครับ โอเคขยายความ เหมือนเดิม ท่อนแรกก็คือคำว่าอุปสรรค อันนี้เราคุ้นเคยแล้วก็เชื่อว่าหลายคนคงไม่อยากจะเจอ นะครับ จนหลังๆเนี่ยนักพูดนัก กระตุ้นต่อมความรู้อะไรต่างๆเนี่ยก็เลยเอาคำว่าอุปสรรคเนี่ยมาพูดในเชิงให้กำลังใจว่า อุปสรรคมันคือวิธีการหนึ่งในการที่จะเป็นตัวกระตุ้นนะครับ เอาอุปสรรคนั้นมาเป็น เขาเรียกว่าแผนการมาเป็นตัวกระตุ้นให้เราคืบไปข้างหน้าได้ไวขึ้น เพื่อก็เพราะว่าเราอ่ะ เขาเรียกเกลียดกลัวเนาะกับคำว่าอุปสรรคค่อนข้างมาก ถ้ามีตรงไหนมีคำว่าอุปสรรคปั๊บจะแบบเซ็งก่อนขึ้นมาเลย ฉะนั้นแล้วคนนี้นักกูรูหลายคนหรือโคชชิ่งหลายท่านก็เลยจับคำนี้มาพูดเพื่อที่จะให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้ ซึ่งผมก็สนับสนุนนะ เพราะบางทีคำบางคำเนี่ยมันทำให้เราแบบหวาดกลัวไปเลย ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ฉะนั้นแล้วคำว่าอุปสรรคมันก็คล้ายๆกับเป็นคำที่คนอาจจะไม่ค่อยชื่นชอบนัก แต่ทุกคนต้องเจอ นะครับ ไม่ว่าจะเกิดมาในสถานะใด ต้องเจอแน่นอน ไม่ว่ารวยจนผอมอ้วนแก่หรือหนุ่มนะครับ ก็จะเจอเป็นระยะระยะ คราวนี้ไอ้จะมากจะน้อยมันแตกต่างกันยังไงก็แล้วแต่สถานการณ์ คราวนี้ที่ผมบอกว่าอุปสรรคมีไว้พักชั่วคราวเนี่ย มันผมก็เหมือนกับเปรียบเปรยอะ บางทีเราเจออุปสรรคเนี่ยเราวิ่งชนอุปสรรคหนักๆเข้าเนี่ย มันทั้งเหนื่อยทั้งล้า บางทีมันไม่ใช่เรื่องร่างกายอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของจิตใจที่มัน control ได้ยากมากนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าเกิดเจออุปสรรคหนักๆ จะหนักจะเบาแล้วแต่คนนะ เพราะอย่างที่พูดว่าไอ้หนักของเราอาจจะเบาของคนอื่น หรือไอ้เบาของคนอื่นมันอาจจะหนักของเรา สถานการณ์ตรงนี้มันแตกต่างกัน อย่าไปตัดสินว่าอุปสรรคใครมากใครน้อยใครหนักใครเบานะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดมันมีอุปสรรคมาเป็นระยะระยะเราก็พักบ้าง มันเหมือนกับสร้างจังหวะให้ตัวเองว่าอ๋อ มันเหมือนว่าไอ้คำว่าอุปสรรคมันเหมือนกับนกหวีดวีดให้เราหยุดพัก เท่านั้นก็พอมันอาจจะทำให้เราแบบผ่อนคลายขึ้นแล้วก็ไปต่อนะครับ ส่วนเรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยก็ นอกแน่นอนว่ามาจากสิ่งรอบตัว แต่สิ่งที่มันมากระตุ้นที่อยากจะให้พูดเนี่ยก็คือว่าน่าจะเป็นเมื่อวานที่ฟังข่าวว่าจะมีกีฬาชนิดหนึ่งเข้ามาในไทยและโปรโมท ตามทะเลไม่ว่าภูเก็ตพัทยาหรือเมืองใหญ่นะครับ เป็นเรียกว่าสปาร์ตันมาราธอนหรืออะไรสักอย่าง เราอาจจะคุ้นเคยกับวิ่งมาราธอน อัลต้ามาราธอน ไอรอนแมน อันนั้นมันก็ลำบากพอทนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะวิ่งไกลๆ ปั่นไกลๆ ว่ายน้ำไกลๆ อย่างไอรอนแมนอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็สนใจอยู่นะ ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะศึกษา เพราะตอนนี้เราก็วิ่งอย่างเดียว ปั่นก็เคยแล้ว ถึงจะไม่ได้ปั่นไกลมากนะครับ แต่วิ่งก็ค่อนข้างไกลแล้ว ก็ว่ายน้ำนี่ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที เพราะว่ามีความรู้สึกว่าว่าย สี่ร้อย เมตรนี่ก็หืดแล้ว นะครับ และให้ไปว่าย หนึ่ง กิโลหรือมากกว่านั้นเนี่ยคงไม่ธรรมดานะ แต่ทุกอย่างมันคืออุปสรรคที่เราปรับตัวได้นะครับ เอาเป็นว่าไอ้สปาร์ตันเนี่ยมันเป็นกีฬาผมขยายความให้กับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนิดนึงตามที่เขาว่ามานะมันเป็นกีฬาที่เราก็วิ่งประมาณมาราธอนแหละ แต่พอวิ่งไปแล้วมันไปเจอต้องหมอบ ต้องคาน ต้องกระโดด ต้องข้ามอุปสรรค บางทีต้องแบกนู่นแบกนี่ จะสังเกตโมเดลของเขาเนี่ยว่าเขาพยายามสร้างอุปสรรคที่แตกต่างนะครับ ลงขึ้น เฉียงไปเฉียงมาหมอบคานยก ยก พูดง่ายๆว่าเกือบจะใช้กล้ามเนื้อทุกส่วน เพื่อให้เราเห็นถึงความลำบากที่แตกต่าง บางคนชำนาญคานก็ดี บางคนชำนาญปีนป่าย แต่ก็ไม่ชำนาญคาน บางคนชำนาญห้อยโหน บางคนชำนาญวิ่งซิกแซก หรือบางคนสามารถยกของหนักได้ ในระหว่างเดียวกันที่บางคนก็อาจจะขาดทักษะ แต่พอเราไปเจออย่างนี้มากๆ เราจะเข้าใจตัวเองว่า เฮ้ย เราไม่ได้เก่งทุกอย่าง เราสามารถที่จะ ทำอะไรที่คนอื่นว่ายากให้ง่าย ในระหว่างเดียวกันเราก็ทำอะไรที่คนอื่นทำสบายๆยากได้ เพียงแค่เราต้องฝึกฝน อันเนี้ยมันก็เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่ง ถ้าเราเข้ามามองไส้ในมันดีๆ จะทำความเข้าใจได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ มันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตของเราที่เรา ใช้ชีวิตฟันฝ่าอะไรมาต้องมากมาย เราต้องเข้าใจว่ามันมีอุปสรรคแน่นอน และผมก็เลยบอกว่าถ้ามันเกิดอุปสรรคมาเรื่อยๆหนักๆ เราก็พักไว้ ถือว่าเป็นเขาเรียกพักครึ่ง นักมวยไฟติ้งหนักขนาดไหน ยังต้องมีพักยกประมาณนี้นะครับ ที่อยากจะฝากไว้ แล้วก็ขอให้สนุกกับชีวิตสุดท้าย ไม่ว่าอุปสรรคมันจะมาด้านไหน สิ่งหนึ่งที่เราต้องตั้งหลัก เราบอกตัวเองก่อนว่าเราแก้มันได้แน่นอน ไม่ว่ามันจะช้าจะเร็วหรือตอนไหนนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งบางทีมันก็เป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นเราก็แค่ยอมรับและปล่อยวาง บางทีพูดแล้วมันง่าย เราก็ต้องฝึกฝนไปด้วยกัน ผมก็ยังอยู่กับอุปสรรค แล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน เราก็แก้ กับมันให้สนุกเหมือนกีฬาสปาร์ตันกันนะครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ